ค่ะ
เอาเป็น mark จุดไหนครับ ขอดู mark จุดที่น้องต้องยืน
นี่เลยมีจุดไว้ให้แล
ตรงไหนครั้บ
ว นี่เลยค่ะสองท่าน โอเค
นี่เอาแล้วอ๋อโอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดูนะว่าทีมงานเราจะนำกรุ๊ปไหนมาก่อน
โอเคค่ะ
นะ โอเค
อ่ะโอเคเชิญได้เลยนะคะกรุ๊ปแรกค่ะ
มาเล
เชิญค่ะ
ย มาแล
สอง้ฝั่งเท่าๆกันได้เลยนะคะซ้ายขวา
ว นี่ มาเลยฮะ
<laughs>
ทุกคนชอบไหม
อ่าฮะ Left hand side five person, right hand side five person.
ชอบไหม ชอบ นะชอบนะ 15 กุมภาพันธ์ใครมาบ้างครับปีหน้ายกมือฮะ
Okay.
โอ้โห ทุกคนบอกถามอีกแล้วเหรอ <laughs> ก็บอกว่ามาไง ใช่ไหมต้องมาต้องมาให้ได้
Okay, so everyone please take a look at the camera. I will count for you. One, two, three. Yeah, thank you so much. And for all of you that you can download your picture at a link under the post of ICONSIAM Facebook fan page that you can download your picture.
ขอบคุณนะ คะ ขอบคุณนะคะ
เรียบร้อยค่ะชิดซ้ายได้เลยค่ะ ทุกท่านเชิญซ้ายได้เลยนะคะ Next group เชิญด้านนี้ได้เลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ทุกท่านชิดซ้ายได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับโอ้
Next group please กรุ๊ปถัดไปได้เลยค่ะ
โอ้ตอนนี้อาจจะแบบมีแสงแฟลชแสงอะไรแรงนิดนึงเนาะ
อ่า
แสงแฟลชที่แยงตายังไม่เท่ากับรอยยิ้มซอนย่ากับลูกหมีที่ส่งมาแล้วมันแยงใจอะไร
โอ้โห <laughs>
อ่ะทุกคนมาขยับ มา
Okay, next group.
น่ารักมากขอบคุณมาก
Left and right,
ขอบคุณครับ
five person each.
สวัสดีครั บนี่คือลูกค้าของ ICONSIAM ทั้งหมดแหละขอบคุณครับ
ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
Okay, and if you guys ready ถอดแมสไหมคะ If you guys ready,
ถอดแมสไหมที่อยากอ๋อ ไม่เป็นไรเนาะ
please take a look at the camera. One, two, three. Smile. Yeah, thank you so much.
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
And keep left,
15 กุมภาพันธ์นะ15 กุมภาพันธ์
keep left, everyone. ชิดซ้ายได้เลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ 15 กุมภาพันธ์นะ15 กุมภาพันธ์
Thank you so much for all the fans.
นะครับผม
Don't forget to download your picture under this post
ขอบคุณนะ ครับ เชิญได้เลยนะ
on Facebook fan page ICONSIAM.
ขอบคุณนะครับนี่ขอบคุณ นะครับ
Okay, next please.
มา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 
ว้าวเชิญได้เลยค่ะ
เข้าประจำที่ได้เลย นี
ครบหรือ่ยังฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งซ้าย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 ฝั่งนี้ค่ะ
ฝั่ง ไหนดี ยืน balance เนอะเพื่อความสวยงาม
โอเค สวยงาม ยิ้มได้เลยค่ะ Please take a look at the camera.
เย
One, two,
้ โอ้โห
three. Yay, so nice. ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครั บ thank you มากเลย นะ
Please keep left.
ทุกคน ขอบคุณนะครับ
ชิดซ้ายได้เลยค่ะ ชิดซ้ายตรงไปได้เลยค่ะ
ชิดซ้ายผ่านตลอด หรือผ่านตลาด
แก๊งถัดมาชิดซ้ายได้เลย For all our fans that you can download your picture under the link of this post of Icon Siam Facebook,
ครับ ขึ้นมาได้เลยฮะ เชิญครั บ
Icon Siam fan page Facebook.
โอ้
所以呢，大家如果你们要你们的照片，你们可以找在那个暹罗天地Facebook
มีห้อยห้อยห้อยน้องผู้หญิง นี่ชอบมากเลยมีป้ายห้อยแบบนี้ด้วย
暹罗天地อ่ากลัวมองไม่เห็นคือป้ายเล็กเนาะ
เนาะน่ารักมาก ใช่โอ้โหเป็นแบบเป็นพระเครื่องอย่างนี้เลยนะ
โอเค โอเคค่ะ มองกล้องนะคะ If you guys ready, one, two,
เย้
three.
ทุกคนคุณสามารถเข้าไปรับรูปได้เดี๋ยวทีมงานเรา
ขอบคุณค่ะ
จะมีการแปะลิงก์ให้ใต้คอมเมนต์ในไลฟ์สดนะฮะทุกคนเดี๋ยวพูดเรื่องรูปก่อนรูปคอมเมนต์แป๊บนึง
เชิญได้เลยชิดซ้ายได้เลยค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
เรื่องรูปนะฮะทุกคนครับสามารถเข้าไปรับรูปได้นะครับใต้คอมเมนต์นะเดี๋ยวเราจะมีการแปะลิงก์ไว้ให้คุณสามารถไปเอารูปได้เลยนะอ่ะพรมารีรบกวนแปะ
พูดแล้วหลายรอบมากแล้ว
ใช่ได้ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง
อย่าลืมไปรับรูปกันได้นะคะ That you can follow our fan page Facebook of Icon Siam, that you can get your photo, that we will have a link for you of this post on Icon Siam Facebook.
มาเลยโอ้ชอบตรงนี้ไม่มีป้ายห้อยคอนะป้ายป้าย
อาเชิญได้เลยค่ะไปกลับด้าน
นี
ไปกลับ่ด้าน ไปสีเหลืองเมื่อสักครู่กลับด้านค่ะ
ไหนอันนี้เหรอ
once again
นี่ LMSY ถูกต้องนะครับผมน่ารักมากอ่ะโอเคชิดหน่อยค่ะชิดหน่อย
โอเค 好的，准备好了吗？ Please take a look at the camera. One, two, three.
two three เย
Yeah, thank you.
้ โอ้พี่ชอบ
好的，
ขอบคุณมากพี่
你们可以有这照片在那个暹罗天地啊 Facebook，暹罗天地 Facebook ชื่อ英文ไอคอนสยาม
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อ่า
โอ้โหชอบพี่หมายเลข149มากพี่ชอบมากเลยนะครับผมเห็นไหมแฟนคลับมีทุกเพศทุกวัย
Okay, next please. ท่านถัดมาเชิญกันได้เลยนะคะ
มา ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Don't forget to download the picture on the link of Facebook fan page Icon Siam
มาเลยครั บ สวัสดีครั บ
เชิญค่ะ
พวกเรา31 ธันวาคมปีนี้ต้องมาที่ไหนกันฮะทุกคน ขอบคุณมาก
โอเค พร้อมแล้วนะคะ Take a look at the camera. One, two, three. Wow, so cute. Thank you. ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะมาไอคอน สยามกันนะมาดูพลุด้วยพลุสุดยิ่งใหญ่
Don't forget to download your picture. ด้านนี้มีหลายสิทธิ์อย่าลืมแจ้งทีมงานด้วยนะคะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะ
If you get one more benefit, please tell our staff.
ขอบคุณครับมี เดี๋ยวยังไม่หมดยังไม่หมดใจเย็นนะใจเย็นนะ โอ้
Yeah.
อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่รอ
ลูกหมีลูกหมี
แป๊บนึงนะรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเรารอทีมงานก่อน ว่าคิวต่อไปจะต้องยังไงนะครับผม
อือหือ
ยังไงต่อฮะ อ่ะยังไม่หมดนะยังมีคนที่ได้รับสิทธิ์อยู่ เดี๋ยวเราจะเติมนะ
So for another person, if you still have benefit, please tell our staff right now.
อืม
还有大家那个
อ่ะเดี๋ยวรอนะ
还要拍照跟他们，请你们告诉我们服务员啊。
เย้ ชอบไหมชอบไหม
น่ารัก
สุดยอดครับอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ รอแป๊บนึงนะ รอนะLookmheeSonya ขารอแป๊บนึงนะคะ ขอโทษนะคะแป๊บนึงนะ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทีมงานรีบรีบเร่งให้อยู่นะ โอ้รอแป๊บนึงนะ ด้านนี้โอเคยังได้รูปยังได้รูปยังได้แล้วได้แล้วนะโหน่ารักสุดๆ เป็น moment สุด exclusive นะ
อืม
ของขวัญแบบช่วงแบบสิ้นปีแบบนี้ก็ต้องแบบนี้เนาะพรมารีเนาะ
<laughs>
โอ้โห
太可爱了，是吗？
โอ้
对。
มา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 แล้วอุ้ยมีแบบคนใส่แบบใส่มาส
ว้าวมีแมสคอตด้วย
คอตเหรอ มาสคอตเหรอ
<laughs>
สวัสดีครับ
Okay, next group, please.
อื ม
This is our last group for of today.
มา
Okay. ใครได้สิทธิ์ยังไม่ครบแจ้งทีมงานได้เลยนะคะ ครบเรียบร้อยนะ Okay, and once again for the number one and number two, please go on stage right now. Okay, please take a look at the camera. One, two, three. Yeah, thank you so much. ขอบคุณค่ะ
อืม
Once again, number one, number two, right now, please go on stage.
ขอบคุณนะคร
那个1 号和2 号，现在请大家
ั บ ยิวนะ ลงได้เลย
来上台。
มีใครได้สองสิทธิ์
1号、2号，嗯哼，
อ้าวอันนี้
1号和2号在哪儿呢？
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราให้ทีมงาน
Once again, number one and number two.
อ่ะ ทีมงานให้ทีมงานเช็คได้เลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะ
Number one and number two, please go on stage now.
อย่าลืมนะรูปไปรับใต้ลิงก์นะ
อ่าฮะ
คนเดียวคนนี้อ่ะเดี๋ยวขอเติมเต็มนิดนึงเนาะเติมเต็มนิดนึงเนาะเติมเต็มนี่อ่ะเขาบอกว่าเว้นวรรคให้เธอไลค์เว้นวรรคให้เธอรักเนี่ยตรงเนี้ยแต่ว่าเดี๋ยวเราเติมให้เต็มแล้วกันเนาะพรมารีเพราะว่ามันจะได้ครบแบบพอดีตามกลุ่ม
อ่าฮะ ได้ค่ะ
พรมารีนี่ต้องถามพรมารีแบบนี้ว่าพรมารีจะไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนนะ
แน่นอนคือต้องมา ICONSIAM อยู่แล้วนี่มารอชมพลุเลย
มาทำอะไรบ้าง
เพราะว่ามันยิ่งใหญ่อลังการมาก แล้วก็มีศิลปินเยอะมากๆเลยนะคะที่มาร่วมกิจกรรมกัน
คือไล่ ตั้งแต่วันนี้แล้วยาวไปเลย
So once again, for our first, yes, for our 31st or our last day of this year, don't forget to join this campaign that we have like a lot of artists, and we also have like a world artist to join in this campaign of Countdown Party 2025.
อืม
โอเคอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ให้ถ่ายภาพนะคะ group photo. So for all of you, please take a look at the camera.
เย
One, two, three.
้
Yay, thank you.
น่ารักมากเล็บ
ขอบคุณค่ะ Thank you for all fans that join our campaign.
อ่ะ ผมจะมีเดี่ยวนะ2 ต่อ 1 2 ต่อ 1เริ่มที่หมายเลข
Okay.
เริ่มที่หมายเลขอะไรดีอ๋ออ่ะ
Once again, for number two,
คนเดียวคนเดียวอ่ะมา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 เลยมาเลยมาเลย
for the number two, please go on stage now.
คนเดียว มีคนเดียวเนาะ
二号在哪呢？现在请上台。二号，
มาได้เลยครับมาได้เลยครับ
二号在哪呢？
อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนะรอแป๊บนึงนะคะลูกหมีสัญญารอแป๊บนะอ่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
Number two, right now, please go on stage.
มาใช่อ่ะโอเคมาเลยคร
Okay, เชิญได้เลัยค่ะ
บอ่ามา มา
Okay, and this time is the time for group photo. One person.
มาเลยครับมาอ๋อมาเลย
Number two, please. Number two, where are you?
ค่ะมาเลยค่ะ
เชิญได้เลยค่ะตรงกลางได้เลย Go in the middle, please. And number two, 二号在哪儿呢？二号，现在请上台。现在请上台。二号在哪儿？
อืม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 
现在是一号了。
โอเค
Okay, so please take a look at the camera. นัดแนะท่าทางเรียบร้อยสามสองหนึ่
หนึ่ง สองหนึ่ง
ง
น่ารักสุดๆครับผมเย
Yay! So cute that you're so lucky.
้
二号在哪呢？来了吗？
ยินดีด้วยนะขอบคุณนะ
Number two, please.
แล้วก็
二号，
เอาหมายเลขสามใช่ไหม
谁是二号呢？
มาเลยครับมาเลยฮะสวัสดีครับอืม
โอเค
เตรียมตัว
อ่ะมองกล้องนะคะ
ท่านี้นะอ๋อ
<laughs> พร้อมแล้ว นับสามสองหนึ่งน่ารั
เย้ อืม
ก โอเค
อืมอืมอืม
And this is our LookmheeSonya fans for today, for all lucky fans that join our campaign, and you're the lucky person that can take a photo for today.
สุดยอด อ่ะตอนนี้ขอหมายเลขสองใช่ไหมหมายเลขสองนะเราจะนับถอยหลังนะครับสำหรับหมายเลขสองนะครับผมหมายเลขสองครับนับหนึ่งครับ
หมายเลข 2
หมายเลขสองนับสองครับผมขออนุญาตนับถึง10นะอ่ะเดี๋ยวให้พรมาลีครับขอหมายเลขสองครับ
Okay, so we will count for the number of number two. Please go right now. So we will count from 10, right? Okay, number two from 10.
อ่ะเอางี้นะเราจะขออนุญาตนับเขาดาวนะครับ 10วิถ้าสมมติว่าหมายเลข2ไม่มาเราขออนุญาตตัดสิทธิ์เลยแล้วกันเนาะนะครับพรมาลีขอตัดสิทธิ์หมายเลข2ถ้า10วิไม่มานะ
ค่ะ อ่า อ่า 啊哈，那好的，二号在哪儿？现在请上台，我们要数，只是十秒，数十秒。如果你不来，是不可以来拍照跟他们了啊。นะคะอ่ะ Okay, so we will count down from 10 seconds for the number two. Number two, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yay.
โอเค ผมขอเป็นภาษาไทยนะเพื่อความชัวร์นะ
So it's mean that ค่ะ
ครับ เราถือว่าให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลข2ครับ นับครั้งที่ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 และ 1 ขออนุญาตตัดสิทธิ์นะครับสำหรับหมายเลข 2 ในการถ่ายภาพกับน้องลูกหมีกับซอนญ่านะครับผมขอโทษด้วยนะครับ
意思是你不能
เอาแหละ
跟他们来拍照了。
น้องครูคร
ครั
บั
บโอเค
ช่วงสุดท้ายก็เดี๋ยวจะให้ทั้งคู่เลยอวยพรปีใหม่เชิญชวนคนมาเที่ยว
ค่ะ
ICONSIAM ช่วงสิ้นปีนี้เยอะๆแล้วก็ฝากผลงานได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
โอเค ซากับลูกหมีก็ขอเป็น อวยพรให้ทุกคนนะคะ มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงในวันปีใหม่นะคะ ขอให้คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกอย่างเลย ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ ปังๆทุกเรื่องเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็ขอให้ปีใหม่ปีหน้านะคะ เป็นปีที่ทำอะไรก็สมหวัง แล้วก็ตั้งใจจะทำอะไรไว้ก็ขอให้สมปรารถนา แล้วก็ถ้าใครมีแฟนนะคะ ก็ขอให้รักกับแฟนไปนานๆ หรือว่าถ้าใครโสดก็มาดูลูกหมีซอนญ่าได้เรื่อยๆถ้าเหงา
ใช่อาจจะพบรักในด้อมของเรา
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วก็ฝากผลงานของเราสองคนด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มีทั้งเพลงแล้วก็มีทั้งซีรีส์ที่จบไปแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้เลย แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีแฟนมีตที่เราบอกไปนะคะ เป็นแฟนมีตเดี่ยวที่ไทยเนาะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นแฟนมีตที่เซอร์ไพรส์แล้วก็มีอะไรมากมายให้แฟนๆได้ลุ้นแน่นอนเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นเกียรติมาก ๆ จัดที่ ICONSIAM อีกเหมือนกัน เป็นห้างที่มีครบทุกอย่างเลย มีของกิน มีทั้งช้อปปิ้ง แล้วก็ยังมีฮอลล์ใหญ่ ๆ ให้เราจัด fan meet ด้วยค่ะ ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยที่จัด fan meet ที่ ICONSIAM แล้วก็ได้มาเป็น แขกรับเชิญเขาเรียกว่าอะไร
ในวันนี้ใช่ค่ะก็
ใช่วันนี้
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
เป็นของขวัญช่วงสิ้นปีให้กับลูกค้าคนสำคัญนะครับผมยังไงก็ติดตามด้วย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้ทั้งสองคนฝากอินสตาแกรมนิดนึงได้ไหมเผื่อ สมมติว่ามีลูกค้าเดินผ่านมาแล้วรู้สึกว่าโอ้น่ารักจังเลยทั้งสองคนอยากจะติดตามเชิญได้เลยค่ะ
ได้เล ย
ค่ะก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักพวกเราสองคนนะคะ
ใช่
หนูก็ชื่อลูกหมีนะคะ Instagram คือ LM ลูกหมีนะคะ หรือว่าสามารถติดตามผลงานของลูกหมีกับซอนญ่าได้ทางเชงอาร์ติสเลยค่ะ
เย
ใช่ค่ะ
้
ของสัญญาก็ SonyaSarann นะคะ หรือว่าติดตามได้ที่ สัญญาสรัน แล้วก็ลูกหมี LM ลูกหมีทุกแพลตฟอร์มเลยของพวกเราอะค่ะ แล้วก็ยังมีข่าวสารอื่นๆของเชงอาร์ติสด้วยเหมือนกันนะคะเร็วๆนี้
ใช่แล้ว ยังไงก็ขอให้ลูกหมีกับซอนญ่านะครับสุขภาพแข็งแรงครับแล้วก็งานเยอะๆเลย
ค่ะ
แล้วก็มีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นนะครับ หวังว่าจบงานเนี้ยยอด follow ใน Instagram น่าจะทะลุคนละ10 ล้านเลยนะ
โอ้สาธุค่ะสาธุ
แน่นอนเออ
ต้องถึงแน่ต้องถึงแน่นะครับว่าน่ารักขนาดนี้ยังไงเราสองคนแล้วก็ทุกๆคนนะครับก็จะติดตามผลงานของหนูทั้งสองคนนะครับแล้วมีโอกาสไว้เจอกันนะครับขอบคุณ
ปัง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  ค่ะ อืม
ได้ขอบคุณ
มากนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
มากๆเลยค่ะ
If you love
ขอบคุณมากเลยค่
ขอบคุณค่ะ
LookMheeSonya, please make some noise.
ะ เชียร์เชียร์
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ มากนะคะขอบคุณมากค่ะ
น่ารักมาก
谢谢大家，ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
超级可爱，太漂亮，太美了，
น่ารักมาก ชอบไหม
哇，喜欢吗？
ชอบไหม อ๋อชอบแต่อาจจะเก็บไว้ในใจ
啊，刚刚是有一个句子，他说。